ละไม่เป็น feel นี้ดีกว่าถ้าสมมติว่า ถ้า
อ่ะขีดไปเลย ขีดไปเลย เลิศนะ เนี่ยมันคือผลของการกระทำที่ชอบแกล้งคนอื่น เอาใหม่
แม่เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่า
เออ
กองแบบดีมากดูแลดีมากแล้วถ้าสมมติเขาขอให้แม่เปลี่ยนยี่ห้อฟันปลอมเงี้ยแม่ยอมมะหรือว่าแม่จะวีนเลย หรือว่าแม่จะวีนแบบวีนเลยหรือแม่ว่าไง
โอ๊ย คือฉันคิดว่าฟันปลอมอ่ะมันเป็นอะไรที่เราต้องเลือกให้ดีก่อน
อืมถูก
ถ้าเราได้ลองก่อนอ่ะมันก็จะดีไงคือเราต้องขอเทสก่อนว่าเออมันเข้ากับรูปปากเราไหมถ้ามันเข้าเราก็
อืม ใช่ แล้วใส่ออกมาแล้วเป็นแบบเนี้ยมันรับได้ไหมถามหน่อยหึ มันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นแบบนี้
มันเป็นที่ยอมรับไหมหึ
มันเป็นไงแบบเนี้ย
แบบนี้มันก็ตู้15ไงเออมันรับได้ไหมเนี่ย
ดาวัน เธอเก่งมากดาวัน
เออ นี่ไม่คือหนูรู้เลยว่าเหตุผลที่เราตุบอะหนูว่าหนึ่งเลยมันอาจจะเป็นเรื่องฟันปลอมของแม่ด้วยเพราะว่าทางกองอะ <laughs> เพราะว่าทางกองเขาไม่รู้ไงว่ายายเมย์อะใส่ฟันปลอม
แต่ว่าเขาต้องรู้แล้วสิฉันถึงตุบ
ไม่ ไม่แล้วคือวันนั้นเป็น feel แบบเผลอไง แอบถอดฟันปลอมกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว คนจะกินข้าวเขาก็ต้องใส่ฟันปลอมไหม
ไม
ถ้าเกิด
่ แล้วลืมใส่ไว้ในแก้วน้ำแล้วพี่เลี้ยงจับได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง
เธอเก่งมากดาหวัน
<laughs>
เธอสามารถขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่หรือว่าหนูว่ามันอาจจะเป็นวันนั้นด้วยที่เราแม่จำได้ว่าที่เราเข้าไป fitting กันแล้วแม่คิดว่าไม่มีพี่เลี้ยงอยู่ในห้องแล้วแม่เผลอถอดวิก หนูว่ามันต้องเป็น <laughs> feel นั้นเลยป่ะเยเม
ใช่ตอนนั้นคือคิดว่ามันไม่มีคนอยู่แล้วไง
เออ
คือเรา ถอดแล้วเราใส่สองชั้น
ไม่ คือมันเป็น feel แบบปล่อยใจสนุกสนุกอ่ะ
ใช่คือเราแล้วเราต้องถอดทีละชั้นนึกออกปะกว่าจะถอดออก
อืม
ก็ยากแล้วเราคิดว่า
อืม
ถอดชั้นที่สองแล้วมันจะทันอ่ะแล้วคือพี่เลี้ยงก็เข้า
เออ แล้วคิดดูนะ
แล้วตอนนั้นทำ
แล้วคิดดูนะสภาพที่พี่เลี้ยงมาเจอวันนั้นคือไม่มีฟัน <laughs> ไม่มีฟันและไม่มีผม มันจะไม่ตุ๊บได้ไง
เออ
ถามหน่อย
พี่แพรบอกขยันแต่งเรื่อง โอ้
เป็นคนมี
ย
story น่ะปีหน้าไปอิสราเอลได้เลยเพราะว่าเรายายเมย์เป็นคนมี
เออ
story เออ
เออ เอองงมาก